ค่ะ เจ็ดแปดเก้า Design Group นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำการติดสติกเกอร์ติดรถนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะติดสติกเกอร์รถเราจะลอกสติกเกอร์เก่าออกก่อน เช็ดล้างทำความสะอาดแล้วก็ขัดน้ำยานะคะ เพื่อให้พื้นผิวที่เราจะติดเนี่ยเรียบมันไม่มีเม็ดฝุ่นเม็ดทราย เพราะว่าถ้ามีขึ้นมาเนี่ยจะทำให้สติกเกอร์ล่อนออกง่ายนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้สติกเกอร์พิเศษนะคะ เป็นสติกเกอร์ติดรถโดยเฉพาะเลย เป็นกาวรีมูฟไม่ทิ้งคราบกาวนะคะ ช่างเนี่ยก็จะรีดเข้าโค้งเข้ามุม ไม่ว่าจะเป็นมือจับกรลูกบิดนะคะ ยางซิลิโคน คือรีดให้เรียบไปกับตัวรถเลย สติกเกอร์ที่เราใช้เนี่ยเป็นสติกเกอร์ชนิดพิเศษจริงๆ เข้าโค้งเข้ามุมเนี่ยได้ง่ายนะคะ ทำให้ช่างทำงานง่าย นอกจากเราจะติดรถกระบะส่งของแล้วนะคะ รถทุกชนิดเรารับติดหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้นะคะ รถฉุกเฉินโรงพยาบาล แม้กระทั่งรถหกล้อสิบล้อที่มีประตูเยอะๆ มือจับเยอะๆ แต่ติดยากๆนะคะ นอกจากนี้งานป้ายทุกชนิดสติกเกอร์เราก็รับทำด้วยนะคะ ติดต่อสั่งซื้อกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ